ครับสำหรับซีรีส์เรื่องตรวนธรณีนะครับ ในบทบาทของผมเนี่ยรับบทเป็นดอนนะครับซึ่งจะเป็นตำรวจที่เป็นตำรวจแฝงอยู่ในกลุ่มของโจร ซึ่งเรื่องนี้ถือว่ามีความแตกต่างจากซีรีส์ที่มันผ่านมาเยอะมากเพราะว่าเราก็เล่นทั้งบทมหาลัยแล้วบทเลขาเปยแล้วคือทุกบทเนี่ยเน้นตลก ซึ่งบทนี้เน้นเรื่องของแอคชั่น มันก็เลยจะยากมากๆสำหรับการที่โอเคมันเป็นความท้าทายใหม่มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้เลยเต็มที่ที่ผมเคยดูหนังก็คงจะเป็นเฉินหลง ก็รู้สึกว่าการบู๊อาจจะเป็น feel นั้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ซึ่งก็ถือว่าท้าทายมากๆแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญในการพลิกว่าเราก็สามารถเล่นแอคชั่นได้เหมือนกันประมาณนี้ครับ สิ่งที่ผมเตรียมตัวมาโดยตลอดครับคือการออกกำลังกายฮะพักผ่อนแบบไม่เพียงพอนะฮะดื่มน้ำบ้างไม่ดื่มน้ำบ้างนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือผมเชื่อว่าแอคชั่นต้องมีพื้นฐานการต่อสู้บ้างแล้วก็รู้สึกว่าโอเค เราดูบ่อยเราก็มีแบบซ้อมๆกับเพื่อนๆเรื่องต่อยมวยด้วยบ่อยอะไรเงี้ยก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหานะแต่ก็กลัวเรื่องผิดคิวอย่างเดียวกลัวว่าเดี๋ยวเราไปแบบเล่นผิดคิวแล้วไปโดนเขาแบบเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าจะพยายาม save ทุกคนแล้วก็ save ตัวเองด้วยครับ
ซิกแพคก็ต้องมาแล้วเหมือนกันเนาะ
ซิกแพคอะครับอันนี้คือต้องเปิดโชว์ไหมฮะไม่ต้องนะไม่ต้องนะไม่อยู่แล้วคือ มันเป็นสิ่งที่เรา maintenance มันตลอดอยู่แล้วแหละครับเราก็เล่นมาหลายปีแล้วดังนั้นเนี่ยก็จะเรื่องนี้ถ้ามีถอดเสื้ออีก โอ้ชัดแน่ต้องเอาให้ชัดเลยเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราอยากจะ represent นะในเรื่องของแอคชั่นให้สมบทบาทให้มากที่สุดครับ ใช่แล้ว ได้เลยฮะก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องตรวนธรณีด้วยนะครับวันนี้ก็ถือเป็นการบวงสรวงครั้งหนึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ทุกเรื่องที่มาที่นี่ก็มักจะปังครับก็เชื่อว่าเรื่องของตรวนธรณีลงที่ช่อง3ด้วยซึ่งก็ยังไม่รู้เรื่องของเวลาแล้วก็อะไรต่างๆใช่ไหมฮะแต่คิดว่า ช่อง3ก็การันตีครับเพราะว่าผมก็ทำอยู่ที่นี่ทุกคนน่ารัก นะฮะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ก็ happy เมตตาเรานะครับก็ฝากตรวนธรณีไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากแฟนคลับทุกคนที่เป็นแฟนดอมชื่นชมหนังสือเรื่องนี้ก็จะทำซีรีส์ให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังครับ
นอกจากเรื่องนี้แล้ว บวงสรวงไปใกล้จะ on air แล้วกลรักรุ่นพี่
ครับกลรักรุ่นพี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทเช่นเดียวกันที่ไม่เคยเล่นมาก่อนคือเล่นเป็นตัวร้ายครับ ซึ่งสำหรับแฟนคลับเขาบอกว่าคือเล่นเป็นพี่ต้นอยู่ในเรื่องนั้นแฟนคลับบอกว่าดีแล้วค่ะต้องมีพี่ต้นนะเพราะพี่ต้นเนี่ยเป็นคนไปแย่งคนนึงมาเพื่อให้อีกคนนึงได้สมหวังกันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราเล่นเป็นตัวร้ายนะแต่คนชม ก็เลยงงเหมือนกันว่าดีสรุปดีหรือไม่ดีแต่อย่างนี้ครับก็ไม่ว่าจะบทบาทไหนยากขนาดไหนผมก็จะทำให้ได้เต็มที่แล้วกันแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับนั่นเอง
แล้วก็เรื่องที่เพิ่งปล่อยโปสเตอร์ออกมาเลย
ครับล่าสุดเลยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเปิดชื่อเปิดซีรีส์เปิดทุกอย่างออกมานะครับก็คือเรื่องของพังสปายนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เน้นตลกแบบ เน้นตลกมากๆนะฮะแล้วก็เอาง่ายๆคือเป็นซีรีส์ที่มีทุกรสชาติอยู่ในเรื่องนี้ทุกคนอาจจะคาดหวังว่าตลกก็คือพี่ต้องออกมาโบ๊ะบ้าแน่เลยผมว่าไม่ใช่ครับอันนี้จะมี dynamic ของซีรีส์ที่มีความแตกต่างกันไปซึ่งหลายคู่อย่างจิมมี่ทอมมี่เขาก็จะมีความแบบเป็นคู่กันอยู่แล้วนะฮะเลโอไตน้องสองคนก็น่ารักมากๆส่วนผมก็จะได้คู่กับพี่เอมตามใจตุ๊ด นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่แล้วกันเพราะเราไม่เคยเล่นแบบซีรีส์ที่มีคู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ฝากทุกคนด้วยแล้วก็ไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหนแต่ผมเชื่อว่าการทำงานกับพี่เอมมีความสุขแน่นอนเพราะเขาตลกแล้วผมก็จะ มีช่วงเวลาใหม่ๆกับนักแสดงที่โอ้ มากความสามารถแบบพี่เอมก็ดีใจครับใช่
เรื่องที่มีคู่แล้วค่ะมี
มีคู่แล้วเรื่องนี้มีคู่แล้วไม่เหงาอีกต่อไปฮะต่อไปนี้ไม่ต้องอยู่คนเดียวแบบเดียวดายต่อไปแล้วคนชอบบอกว่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนของแฟนคลับ อยู่ในทุกช่วง moment ของซีรีส์หลายๆเรื่องอยู่ในทุกคู่ของความรักของแต่ละคู่แต่สุดท้ายไม่มีความรักซะเอง เรื่องนี้มีแล้วครับ
ตัวเองนะรับบทบาทมาหลายเรื่องแล้วแบบที่ดังตอนนี้แบบที่ทำสร้างชื่อเสียงสร้างแฟนคลับเพราะเราบทเฟย
อ่า
ในเรื่องต่อจากนี้มันกดดันหรือว่าอะไรยังไงไหมลูก
ผมมีความรู้สึกว่าบทเฟยที่เราเล่นไปใช่ไหมครับแล้วก็มีแฟนคลับรักเรามากๆจากการที่เราออกมาแค่ตอนละซีน ผมรู้สึกดีใจมากๆนะเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย มันสามารถสร้าง Impact และสร้างความสุขให้กับคนดูได้มากขนาดนี้ผมถามว่ากดดันไหมผมไม่กดดันเลยเพราะว่าในเรื่องถัดๆไปผมก็เชื่อว่าทุกเรื่องเนี่ยผมก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ดีใจซะด้วยซ้ำที่เรามีผลงานต่อๆมาและทุกคนก็พร้อมที่จะให้กำลังใจพร้อมที่จะ support เราดังนั้นบทเฟยผมต้องบอกว่าขอขอบคุณบทนี้มากๆขอบคุณผู้ใหญ่มากๆจากทางดูมันดิที่เชื่อมือเราให้เราเล่นเป็นบทนี้ แล้วก็เป็นการต่อยอดการทำงานของเราด้วยจนทุกวันนี้ผมก็แบบมีงานมากขึ้นดีใจแล้วก็แบบมีซีรีส์หลายๆเรื่องที่ไว้วางใจให้เราไปเล่นครับ
จนทำให้แบบได้มี fan meet ดูมันดีแลนด์เลยเป็นไง
ใช่จนกลายเป็นมี fan meet ดูมันดีเลย ก็คือ DMD Land นั่นเองครับในวันที่ 19 นี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยงั้นฝากผลงานด้วยนะครับกับซีรีส์ที่ผมได้บอกไปนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็งานพิธีกรอีกมากมายเลยเจอป๊อบปี้ได้หลายๆที่เลยครับขอบคุณครับ